สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูเปรตวัดสุทัศน์กัน เริ่มต้นจากที่ไหนนะ
เสาชิงช้าค่ะ
และซ้ายมือก็คือวัดสุทัศน์นะคะ นี่เรากำลังเดินเข้าไปค่ะ และจุดเริ่มแรกที่เราต้องไปทำกันก่อนคือ
ดูแผนที่ค่ะ
เขาจะบอกจุดสำคัญต่างๆ ภายในวัดนะคะ นี่เราเดินกันเข้าไปแล้วนะคะ อันดับแรกคือเราต้องไปไหว้พระกันก่อนค่ะ ซึ่งเราไหว้จากด้านนอกนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วก็
มาใช้กันต่อค่ะ
ขอแชะกันหน่อย นี่คือภายในพระอุโบสถนะคะ สวยสดงดงามจริงๆค่ะ และนี่ก็คือ ภาพฝาผนังภายในพระอุโบสถนะคะ สวยไหม
สวยมากค่ะ
นี่คือด้านนอกนะคะ ด้านนอกก็สวยไม่แพ้ด้านในเลยค่ะ เสร็จแล้วเราไปทำอะไรกันต่อนะ
ไป
เราจะไปดูเปรตค่ะ
ดูเป็ด
โดยการสแกน QR code เข้าไปดูนะคะ และเปรตก็จะโผล่มาแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆไปดูกันได้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย